สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์มาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวง ต้นเดือนกันยานะ ครึ่งแรก ครึ่งแรกของเดือนกันยาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ครึ่งแรกของเดือนกันยาเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนเดิมจับไพ่ห้าใบนะคะ การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค เสริมดวงนะคะ ที่จับไพ่ห้าใบอ่ะ อย่างที่อาจารย์เคยบอกนะ เราจะดูแค่ เรื่องหลักๆนะคะ ว่ามีอะไรเป็นยังไงกันบ้างเนาะอ่า การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค เสริมดวง เอาจริงนะ ไพ่ไพ่อะ ถือว่าดีนะคะ นะ เอ่อ การงานตอนเนี้ยนะสำหรับชาววันจันทร์อาจารย์ว่ามันเหมือนถึงเวลาละ ที่เราอ่ะจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและเป็นการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะโอ้ดีใจมากเลยอ่ะชาววันจันทร์เนาะไพ่ดีดีอ่ะนะนี่ชาววันจันทร์ นะคะ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะเพราะว่าเหมือนกับคุณน่ะเป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างมีความสามารถหลายๆอย่างนะคะพอคุณมีความสามารถเอ่อ ในหลากหลายด้านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นอะไรที่มีความต้องการของตลาดนะหรือของบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอแสดงความยินดีกับชาววันจันทร์นะเพราะว่ามันถึงเวลาที่คุณน่ะกำลังจะขับเคลื่อนไปในทางที่ดีนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่นะหรือการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่าเช่นย้ายไปบริษัทที่ดีกว่าเดิมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะอืม ส่วนการเงินก็ถือว่าดีค่ะนะการเงินของชาววันจันทร์ช่วงนี้ถือว่าดี มีเงินไม่ขาดนะตอนนี้เงินนะไม่ขาดมือนะคะแต่พออาจารย์บอกว่าเงินไม่ขาดมือเนี่ยไม่ใช่แบบว่า โหใช้แบบกระจุยนะจ๊ะจากจากไม่ขาดเดี๋ยวจะไม่เหลือนะโอเคนะคะถือว่ามีเงินอะอยู่ในมือแบบโอเคเลยนะคะเพราะว่า ไพ่ขึ้นว่าไพ่นางฟ้านะโอเคนะเออแบบว่า เรียกว่าเออตอนนี้มีรายได้อยู่ใช้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไม่ใช่แบบพอบอกว่าเออการเงินดีแล้วแบบโอ้ใช้กระจุยเนี่ยอันตรายนะคะ แล้วแต่ถ้าถามว่าเรื่องคู่เนี่ยเรื่องคู่เนี่ยหลายคนช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างกับคู่นะอาจจะอยู่ห่างกับคู่แล้วไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือบางคนน่ะรู้สึกว่ารอคอยการติดต่อจากใครบางคนว่าง่ายอาจจะเป็นคนที่เราคุยด้วยหรือแฟนของเราอย่างนี้เนาะเออแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะถึงขั้นแบบนอนแล้วไปหลับฝันเลยนะบางคนน่ะนะคะ เรื่องที่ควรระวังเนี่ยอยากให้ระวังคนแปลกหน้าหน่อยนะอ่ะอย่างที่เรารู้กันเนาะณปัจจุบันเนี้ยมิจฉาชีพเยอะนะอาจารย์ยังเคยโดนเลยนะต้องไม่ทำเรื่องโอ้ยวุ่นวายมากเลยนะให้ระวังคนแปลกหน้าคนที่เราไม่คุ้นเคยนิดนึงนะคะเพราะอะไรไพ่มันขึ้นแบบเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ใช่เราไม่ระวังตัวนะเราระวังตัวค่ะแต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เดี๋ยวนี้มันมาหลายรูปแบบนะไม่ใช่แค่ call center นะมาทางเอกสารก็มีนะมาการส่งของก็มีนะเพราะฉะนั้นน่ะให้ระวังหน่อยนะคะแล้วคุณจะโอเคเพราะว่าถือว่าจริงๆอ่ะชาววันจันทร์รอบนี้อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างระวังตัวเห็นไหมใส่หน้ากากกันเอาไว้อยู่แล้วเนาะเออนะเพราะฉะนั้นน่ะให้ระวังตัวนิดนึงนะคะว่าเออการหรืออาจจะมีการที่พบเจอใครใหม่ๆเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งเร่งรีบไว้วางใจใครนะคะ ส่วนเรื่องการเสริมดวงเนี่ยนะขอให้คุณช่วงนี้นะเอ่อทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะเด็กผู้ด้อยโอกาสก็ได้เนาะหรือว่าเด็กที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับเอ่อผู้ปกครองของเขาก็ได้นะคะในไพ่อะบ่งบอกว่าพลังของเด็กเนี่ยจะมาช่วยเสริมนะ พลังงานของเด็กตรงนี้จะมาช่วยเสริมพลังงานในตัวคุณนะให้คุณอะเหมือนกับมีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นที่กว้างขึ้นหรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วนะอยากให้มีเมตตากับเด็กเยอะๆหน่อยนะคะก็ถือว่าชาววันจันทร์รอบนี้ไพ่ไม่ได้แย่นะอาจารย์ถือว่าไพ่ดีทีเดียวนะคะก็ขอให้ชาววันจันทร์เนี่ยเฮงๆปังๆทุกคนนะอย่าลืมนะคะช่วยเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะหรือใครเจออะไรในช่วงนี้บ้างบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมของของ หนูไม่ตรงเลยไม่แปลกค่ะนะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันมันเป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะไม่ได้ดูเฉพาะบุคคลเนาะเพราะฉะนั้นน่ะใครมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรเนี่ยสามารถติดต่อนะกับอาจารย์เนี่ยได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่หน้าเพจนะคะ